สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้จะพาทำเมนูผักบุ้งผัดกะปิค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ รายละเอียดของเครื่องปรุงและวัตถุดิบทั้งหมดก็อยู่ในส่วนของ Description Inbox นะคะ ลงมือทำกันค่ะ เริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ หอมค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันก่อนเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นกะปิค่ะ กะปิเนี่ยเอาไปผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยเอาลงไปผัดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ต้องผัดกะปิให้หอมก่อนเลยนะคะ ผัดไปค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดค่ะ ก็จะผัดให้เนื้อไก่สุกก่อนนะคะ จะปิดฝาทิ้งไว้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่กระเด็นค่ะ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ จากนั้นค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่บอกเลยว่าอร่อยมากเลยค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ เดี๋ยวผักบุ้งจะเหนียวค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จะทานกับข้าวสวยหรือว่าจะทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ เมนูนี้รับรองว่าอร่อยถูกใจแปลกใหม่ด้วยค่ะ ไปลองทำทานกันดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบเมนูที่เราทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูที่เราทำค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ